สวัสดีครับเพื่อนครับเย็นนี้มาให้อาหารปลานะครับ ที่บ่อของโรงเรียนกันนะครับ ตอนเย็นๆนะครับโอ้โหคุณปลามารอแล้วครับ คุณหมาก็มารอกินปลาเหมือนกัน <laughs> แต่คงไม่ได้กินปลาเร็วครับ น้องหมาก็มารอกินปลาเมื่อกี้เห็นกระโดดลงไปในน้ำนะครับ แต่สงสัยจะไม่ได้กินปลาดูครับดูปลา ดูปลามารอแล้วครับ ตัวเล็กตัวใหญ่เต็มเลยน้ำลดลงมากมากเลยครับ เกือบเป็นเม็ดเลยนะครับมารอแล้วครับ ได้ยินเสียงเรานี่มารอเลย คุณปลาเนี่ย เป็นปลาตะเพียนปลานิลนะครับ เป็นปลาน้ำจืดทั้งนั้นครับ เอาละครับ อาหารก็จะหมดละ ทั้งอาหารปลาอาหารหมูอ่ะไม่เป็นไร เอาออกมาข้างนอกเลยดีกว่า นี่ครับยังพอได้อยู่ นี่ อาหารปลาน้ำจืดของเรา มาแล้วมาแล้ว ดูครับเยอะมากๆครับปลา โอ้ มีกระโดดด้วย ชนกันกลางอากาศ เดี๋ยวไปตัวใกล้ๆมั้ง ใกล้ๆมั้ง ตะเพียนนี่กินเร็วมากนะครับ ฝั่งนี้บ้างครับฝั่งนี้บ้าง ใกล้ๆใกล้ๆ เห็นแล้วสะออนพี่น้องเห็นแล้วสะออน แต่ตัวยังไม่โตนะครับยังไม่โตยังไม่เหมาะ ที่จะมาทำอาหาร เราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆครับ แต่ก็มีบางตัวที่โตแล้ว ส่วนหนึ่ง หมดไปแล้วหนึ่งขัน อย่างรวดเร็วมากเลยครับผม เอาขันที่สองขันที่สอง เอาสักสองขันพอ ไปแล้วไม่มีตังค์ซื้ออาหารแล้วครับ โอ้อยู่ไกลๆนั่นก็มีนะครับ กำลังเข้ามานะครับ ดูครับน้ำลดแล้วครับ คอกไก่รู้สึกว่าลดลง พอสมควรนะครับแต่ละวันเพราะ ฝนมันหยุดตกมา2-3 วันแล้ว น้ำก็เลยลดนี่ครับปลาตะเพียนตัวใหญ่ๆก็เข้ามาแล้ว ไปไกลๆมั่งนะครับ ผมที่อยู่ไกลๆได้กินมั้ง ไปเร็วปลาครับขว้างไปตรงไหนมันก็ถึง เอาฝั่งนี้บ้าง เอาฝั่งนี้บ้าง ให้มันปีน รั้วให้ดูนะครับ <laughs> ตรงนี้ <laughs> นี่ ดูครับ พยายามมากๆเลยปลา ต้องหาพืชน้ำมาปลูก ให้เขากิน แข็งแรงนะครับปลาแข็งแรง ดูการว่ายน้ำของเขาเนี่ย ค่อนข้างแข็งแรง รวดเร็ว แต่ว่าตัวเล็ก เอาแถวไม้ไม้นี่บ้าง ไปไกลมั้ง ดูครับวิ่งเข้ามาปูดลงมา กินเก่งมากๆแป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมด เอาฝั่งนี้บ้าง หมดอีกแล้ว นู่นนะครับคู่นั้นตัวใหญ่มากตะเพียน สามสี่ตัวนะเอาให้ตัวใหญ่ โอ้โหได้ชมปลาตอนค่ำๆนี้มีความสุขครับ มีความสุขมากๆเลย ทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงาน รักธรรมชาตินะ เอาตรงนี้บ้าง ใครเร็วก็ได้กินนะครับ ใครช้าก็ไม่ค่อยได้กิน หล่นลงเม็ดหนึ่งก็สุดยอดละ โอเคนะครับเอาสองขันก่อนวันนี้ อาหารจะหมดแล้ว ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ด้วยครับ นี่ครับ ปลาน่าจะได้กินอาหารเกือบทุกตัวละ เพราะหว่านไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็เห็นพัฒนาการ ปลาตัวโตขึ้นนะครับปลาตะเพียน ขอบคุณมากที่รับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม wangkham family ครับ จากไปพร้อมกับปลางามๆนะครับเยอะๆเหนือผิวน้ำนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผม แถมท้ายให้ปลากำลังเข้ามางามๆ เนี่ยปลานิลตัวนี้ก็ตัวโตแล้ว